นี่ค่ะปลาดุกสวย
ครับเอาเฉพาะตัวอ้วนๆพอ สองตัวผอมทั้งหมด <laughs> นี่
คุยเยอะอุ้ยนั่นไปแล้ว
อันนี้
อุ้ย โอ้โห นี่นี่ อุ้ย นี่ ดูเลยค่ะ มีปลานิลปลาช่อน ขอออกก่อนนะคะ อุ้ย นี่ นี่ค่ะลูกแรกก็หมานแล้วนะคะ ปลาช่อนกับปลานิล สุดยอดค่ะไปค่ะ มีหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มีค่ะ นี่มีอยู่สองตัว เดี๋ยว ขอมาเอาออกข้างบนดีกว่า นี่ค่ะ นี่ ได้ขนาดนี้แล้วนะคะ โอ้ โห ว้าว สุดยอดเลยค่ะ มีมีปลาดุกด้วย ลูกนี้คุ้มเลยนะคะ มีหลายปลาเลยค่ะ นี่ปลากด ปลาตะกรับ ค่ะ นี่ค่ะปลาดุกสวย ปลากระสงค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ คุ้มเลยนะคะ ลูกเนี้ย นี่ สุดยอดเลยค่ะ โอเคค่ะ อุ้ย โห สุดยอดเลยนะคะ เห็นไหมปลาช่อนสองตัว โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เอาออกก่อน
อ่ะปล่อยเถอะ
มันผอมเกินไป
ตัวใหญ่นะครับแต่ว่าผอม ดู ไม่เอา เดี๋ยวไว้เขาไปอ้วนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันดู
ผอมมากเลย ไป
ปล่อยทั้งสองตัวเลย คัดเอาเฉพาะตัวอ้วนพอ สองตัวผอมทั้งหมด <laughs> นี่
อุ้ยเยอะ
อันนี้
อุ้ยนั่น ไปแล้ว
มีเปล่า
ดูก่อน อุ้ย มี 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 มี
โอ้โห ทำไมไม่อยากจะดิ้นนะ
<laughs> ไม่อยากจะกระดิกเลยอ่ะ ออกก่อน
ปลาซ่าตัวเบลอเลยนะ มาเดี๋ยวถือให้ ปลาซ่าหรือปลาอีไทยนะครับ นี่ ทางภาคตะวันออกทางจังหวัดตราดก็จะเรียกปลาซ่านะครับปลาแบบนี้
อุ้ย นี่ติด นี่ค่ะ หายไปตั้งนาน กลับมาก็ยังหมานเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ดูเลยค่ะ